วันนี้บุกจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ มาทำภารกิจอีกอย่างหนึ่งสำหรับ ธุรกิจในอนาคต มาดูกันครับว่า จะ เจอสิ่งที่หาหรือเปล่าครับ แต่นั้นยังไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อันนี้คือจระเข้แห้งครับ ตัวละ50 บาท ครับ ข้ามมาฝั่งที่เป็นสัตว์ปีกนะครับ ในโซนของจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง วันนี้เราจะมาหา นกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่หนึ่งนะฮะเพื่อไว้เพาะพันธุ์ คิดในใจคงจะเป็นนกที่ตัวใหญ่กว่ากรีนชีสที่มีอยู่ กำลังดูอยู่ครับว่าจะเป็น นกสายพันธุ์ไหนนะครับ แต่น่าจะเป็นนกแก้วนั่นแหละครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังเลือกนกอยู่นะครับ ส่วนลูกป้อนถ้าใครจะคิดจะหาอยู่ตอนนี้ ถ้าสู้ราคาไหวก็ตามสบายตามนั้นเลยฮะ อย่างกรีนชีส ลูกป้อนก็ ถ้ามีเป็นพวกบูพวกพาย พวก นั่นนะครับ นอกเหนือจาก normal ก็ราคาแตะๆอยู่ 1,800 ถึง 2,000 นะฮะ ส่วน sun conure ก็ ไม่ต้องห่วงครับ แต่ก็ยังมีคนมาซื้ออยู่ฮะ sun ก็จะอยู่ประมาณ หลัก 3,000 2,800 ถึง 3,000 ฮะ แต่วันนี้เรามาดูตัวนี้ครับพระเอก ringneck ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นนกป่า ว่าแล้วเราไปหาที่กดตังก่อนฮะ ในเจเจมอมีงาน ของดีเมืองพิจิตรด้วยนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ JJ Mall อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ มาดูครับ ผมจะตัดสินใจ ซื้อนกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นนกตัวไหนครับ โอเคครับ ก่อนอื่นฝาก กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ ได้แล้วนะฮะร้าน นกที่เราจะซื้อนะฮะกำลังต่อรองราคาอยู่นะฮะ และแล้ว ก็ได้มาคู่หนึ่งนะฮะเป็น ringneck เขียวฮะ อยากได้ ringneck เหลืองแต่ราคามันสูงเกินไปแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะ เลี้ยงและก็เพาะพันธุ์ได้ดีหรือเปล่าครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้าสองตัวนี้นะฮะใน EP ต่อไป